เมียฝรั่งถูกหนุ่มไทยหลอกจนหมดตัว ก็เอ่อพี่ก็เกริ่นไปแล้วนะคะว่าจริงๆแล้วอะคือเขาอยู่กันแบบผัวเมียเอ่อกับฝรั่งแต่ว่าตอนหลังก็ไม่ได้อยู่แบบผัวเมียแล้วต่างคนต่างใช้ชีวิตของตัวเองซึ่งฝรั่งก็ไปประเทศไทยเขาก็ไปมีผู้หญิงคนนู้นคนนี้แต่ก็ไม่ถึงขั้นส่งเสียแต่สาวไทยของเราเนี่ยก็ได้ไปเจอผู้ชายไทยก็คุยกันเข้าใจก็อยู่ที่ต่างประเทศเนาะมันก็มีนะทุกข์ใจอะไรเมียฝรั่งมันเรื่องปกตินะ เออบางคนถ้าไม่เข้มแข็งจริงมันก็อ่อนแอเนาะอ่อนแอก็แพ้ไปประมาณนี้ ก็แกก็ไปรู้จักกับผู้ชายไทยก็คุยดีคุยหวานผู้ชายก็โอ้โหคุยดีคือเอาใจดีอ่ะผู้ชายไทยเนาะผู้ชายมันคุยรู้เรื่องกันทุกคำทุกภาษาไง ก็ตกลงกันว่าเออต่อไปอนาคตเนี่ยเราจะอยู่ด้วยกันก็ซื้อบ้านเป็นชื่อผู้ชาย เป็นชื่อหนุ่มไทยนะคะก็ซื้อบ้านเป็นชื่อหนุ่มไทยในราคาสามล้านคือในระยะเวลาสองปีเนี่ย ที่ที่ซื้อบ้านเนี่ยก็ไม่ ยังไม่ได้เอาบ้านเข้าธนาคาร ก็เขาว่าถ้าเข้าธนาคารก็เข้าไม่ได้ประมาณนี้ผู้ชายว่าเนาะผู้หญิงผู้หญิงไทยก็มาทำงานที่นี่ ภายในสองปีหาเงินสามล้านเพื่อว่าส่งเงินไปโปะค่าบ้านจนหมดกับโครงการเนาะก็โปะบ้านหมดแล้วก็นี่ก็ดีใจเออนี่เราก็จะเอ่อย้ายกลับไปอยู่ด้วยกันนะหรือยังไงดีก็คุยกันผู้ชายก็บอกอย่าเพิ่งมาเลยเราก็เก็บเงินอีกสักก้อนเถอะอืมก็ผู้หญิงก็เลยโอเคงั้นเก็บอดทนเก็บเงินอีกสักก้อนหนึ่งทำงานทุกอย่างอันอันนี้ไม่ต้องลงลึกนะว่าพี่เขาไปทำงานอะไรนะมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเขาก็บอกเขาทำงานทุกอย่างเพื่อเอ่อเก็บเงินก้อนแต่ด้วยความที่กลัวว่าเอ่อต่อไปอนาคตถ้าหย่ากับสามีนี่คิดถึงเรื่องหย่าเลยนะจริงๆอ่ะหนูจะบอกพี่ให้นะพี่คิดผิดนะพี่คิดถึงเรื่องหย่านะนี่เมื่อฝรั่งเขาปล่อยพี่อิสระแบบนี้เออต่างคนต่างมีอย่างเงี้ยพี่ไม่จำเป็นต้องหย่าก็ได้ แต่นี้คือด้วยความที่พี่เขาคิดว่าจะหย่า ต่อไปอนาคตถ้าเออนั่นก็จะย้ายไปอยู่ประเทศไทยก็จะหย่ากับฝรั่งเพื่อจะไปอยู่กับเอ่อหนุ่มไทยคนนี้คือจริงใจอย่างอย่างยิ่งแหละจะหย่าเป็นเรื่องเป็นราวประมาณนี้ ก็จะขอเก็บเงินสักก้อนหนึ่งผู้ชายว่าอย่างนี้ก็เก็บเงินในบัญชีบัญชีชื่อเงินผู้ชายนะก็โทรคุยกันทุกวันวันหนึ่งสามรอบสี่รอบโอ้ยรักกันอย่างยิ่งรักกันอย่างมากผู้หญิงก็ทำงานไป คิดเอาเองว่าทำงานอะไรได้เงินเยอะแยะขนาดนั้นก็โอเคก็ตามนั้นเลยแล้วเสร็จแล้วเออ พอถึงเวลาจริงๆพี่เขาก็ยังไม่ทันหย่าหรอกตอนนี้คิดถึงแฟนอยากกลับบ้านอืมอยากกลับบ้านไปหาแฟนแต่ว่าเฮ้ยเราเอางี้ดีกว่าวันเกิดผู้ชายเราก็เลยจะไปเป็น เขาเรียกอะไรนะบ้านเราอะไปเซอร์ไพรส์ แฟนว่าเออนี่นะฉันกลับมาหาเธอเพราะว่าโทรคุยกันทุกวันอะรักกันมากอะนะทางทางโทรศัพท์อะคือง่ายๆรักกันทางโทรศัพท์ก็พอไปจริงๆแล้ว เขาอยู่กับผู้หญิงอื่นนะคะที่บ้านของเราที่เราเนี่ยได้เป็นคนซื้อเป็นคนผ่อน แล้วตอนนี้ก็เลยทะเลาะกัน ผู้ชายก็บอกเลยว่าจริงๆอ่ะเขาก็ไม่ได้รักเราหรอกเขาแค่เอออยากจะได้สมบัติเราเท่านั้นอยากได้เงินเราเท่านั้นก็คือถ้าปีนึงพี่มาหาผมทีก็โอเคแต่ว่าถ้าพี่จะมาอยู่กับผมเลยเนี่ยผมก็บอกตรงๆผมมีเมียแล้วผมไม่เอาอืม ตอนนี้ผู้หญิงก็เสียใจไง ขอบ้านคืน ขอเงินธนาคารในธนาคารคืน มันก็ไม่ได้ไง อืม มันก็ไม่ได้ เพราะทุกอย่างอะซื้อเป็นชื่อเขาหมด ให้เขาหมดทุกอย่าง แล้วเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรกับเราที่เราจะไป <tsk> ฟ้องร้องเอาเงินคืนหรืออะไรอย่างเงี้ย หลักฐานอะไรเราก็ไม่มี ก็คือพี่เขาก็เลยเสียใจ ตอนนี้ยังอยู่เยอรมันอยู่ อยากจะบอกให้ เออ เออ น้องช่วยเล่าเรื่องของพี่ให้เป็นอุทาหรณ์แด่น้องๆหน่อย อย่าไว้ใจผู้ชายไทย อันนี้ก็จริงๆหนูบอกพี่เลยนะ เออ พี่ไว้ใจเขามากเกินไป พี่สามารถซื้อเป็นชื่อพี่หรือชื่อลูกพี่ก็ได้ ทำไมพี่ต้องซื้อชื่อผู้ชายคะ ลูกพี่ก็มี อืม พี่ทุ่มให้ลูกพี่ดีกว่า ถ้าผู้ชายทิ้งไป ลูกเราอะยังไงมันก็เป็นลูกเราเสมอ ลูกเราก็คงไม่ทิ้งเรา แต่พี่ไปไว้ใจผู้ชายอื่นอะเลิกกันเขาเป็นคนอื่นนะคะ คนที่เลิกกับเราแล้วไม่เป็นคนอื่นคือลูกเราคนเดียวเท่านั้น อันนี้เป็นความคิดของพี่นะ อันนี้ก็ เอ่อ ทุกคนอย่าด่าพี่เขานะ พี่เขาอยากจะบอกให้เป็นอุทาหรณ์สอนใจกับ เอ่อ เมียฝรั่ง เอ่อ หลายๆคนที่ว่ามีแฟนอยู่ทางประเทศไทย ซึ่งใช้ชีวิตอยู่ที่เนี่ยมันก็ลำบากอยู่แล้ว ต้องไปเจอคนไทยหลอกซ้ำหลอกซ้อนอีก มันก็ไม่ถูกต้องใช่ไหมคะ อ่า คอมเมนต์ได้แต่อย่าแรงนะจ๊ะทุกคน